สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ วันนี้พามาชม ฮิตาชิครับ นี่ครับคู่กับโกเบโกครับ โกเบโก SK 200 รุ่น 10 ยืนคู่ครับ hitachi ZX 210ครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานครับ โอ้ ฮิตาชิยังใช้เป็น เครื่องอีซูซุหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจนะ แต่ว่าฮิตาชิแกยังเคยใช้กับ เครื่องอีซูซุครับ เดี๋ยวมาดูการทำงานครับ ยางใหญ่นะฮิตาชิโอ้210ใส่ไม่รู้ใส่กี่ตังนะครับ ให้โกเบอยู่ข้างล่างครับ โกเบเบาครับ ตัวนี้น่าจะร่วม22 ตันได้หรือเปล่า ก็เป็นคลิปที่ทดสอบโทรศัพท์ใหม่ครับ ผมใช้เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วครับ เครื่องเก่ามันเรียบร้อยแล้ว พังแล้วครับ เครื่องใหม่ก็ใช้เป็น Oppo เหมือนเดิมครับ Reno 12 5G ครับ กล้องเป็นยังไงก็รีวิวหน่อยเด้อพี่น้อง คอมเมนต์ได้ครับ โอ้ ปุ่มใหญ่ๆเลย ตักใส่10 ล้อครับพี่น้อง ดินเหนียวครับโอ้ แป๊บเดียวครับเต็ม นี่ครับ กด ต้มลงครับ เดี๋ยวตูดลาย ก็แกจะได้อีก นี่ครับคนขับรถเป็นครับดูนะพี่น้อง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ค่อยว่ากันครับแต่ว่ารถใหม่ก็ ยังไม่ให้อยากตุนลายเท่าไหร่ครับ ครับถ้าแกตักดึงขึ้นมาแกก็จะเอาบุ้งกี เฉียวครับเอาหลังบุ้งกีเน็กเน็กก่อครับ เอาหลังบุ้งกีก้นลง ตัวนี้ตักที่3ครับ มาดูกันจะใส่กันกี่ตัก ตักที่4ครับ 4 5ตักเองครับ โอ้ใส่ไม่เยอะครับแต่ว่า นุ่มได้นี่ครับ มาดูเทคนิคการตักตมครับ เห็นไหมเขี่ยวมือเขี่ยวออกเลยครับหลังเมื่อกี้ดีดออกเลยนะ อ๋อเป็นโครงการขุดลอกครับ ระบายน้ำได้ดีนะน้ำก็ไม่ค่อยท่วมครับ ถ้าไม่ขุดลอกก็เหมือนเดิมครับ ท่วมน้ำท่วมซ้ำซากครับ ก็ต้องมีโครงการครับโครงการขุดลอก เข้ามาเรื่อยๆครับ นี่ครับมาดูอีกครับหนึ่งคัน ตักที่2ครับ ตักที่3ครับดูแก อุ่มแบบบักยางคักเลย แกจะวางจุ๊บลงเลยนะ ตักที่4ครับ นึกว่าตักไอศกรีมหมูสี่ตักครับพอครับ หนักเก้าเรื่องครับ ขับสิบล้อขับง่ายครับขับสบาย แต่ว่ามันไกลบ้านครับไม่ค่อยได้กลับบ้าน ก็จะได้กลับบ้านแต่ละทีก็ 3-4 เดือนครับบางทีเป็นปีก็ได้ค่อยได้กลับ รถไม่ค่อยได้เข้าบ้านครับทำงานสิบล้อนี่ ทำงานคนล่อครับ คันนี้แกะกล่องมาใหม่เลยครับฮิตาชินี่ เบอร์40คันที่40หรือเปล่าเนี่ย รถขุดนี่ ผมหามุมอีกไม่ได้นะพี่น้อง มันมีแต่เลนหมดเลยครับ เดินไม่ได้ครับ ดูครับโอ้ เอาไปตักใส่หกล้อนี่แป๊บเดียวนะ สองตักนี่ ให้ไปเลยครับ ทางมันอยากจะวิ่งยากด้วยครับ บวม แต่เขาอุ้มแต่ละทีนี่ก็นึกว่าประมาณ2ตักนี่แหละ ใส่ก็ประมาณให้ตีให้เลยครับ ถ้าตักไม่อุ้มก็10ตักนะ วิ่งโหดครับแถวบ้านผม แค่นี้จิบจิบครับ ดูครับ ถ้าทางแห้งๆนี่บอโอ้ย เจอกันโลดพี่น้อง มันมีอีกทีมหนึ่งครับ 3-4 ปีที่แล้วผมถ่ายเนี่ย เขาวิ่งกันแบบ เมาคิวเลยครับพี่น้อง10 ล้อ5 คันครอบครัวเดียวนี่ รถบ้านเดียวเขาเหมาเลยครับ เหมือนผมมีพ่อมีน้องมีน้า มีลุงแบบนี้ครับรถ 4-5 คันวัดคิวกันเลยครับ คิวละกี่บาทว่ากันเลยครับ โอ้แบกกันสนั่นเลยนะพี่น้องถ้าพี่น้อง FC ได้ติดตามคลิปผมนะ จะรู้ครับ แต่ว่าตรงนั้นดินมันแห้งครับมันทำง่ายวิ่งง่าย ใส่ยางโหดนะ ทีมีแต่ยกล้อครับ มีไม่ คันนั้นไม่มั่นใจน่าจะทีมนั้นน่าจะมาแต่สุพรรณหรือเปล่า โอ้มีแต่เครื่องแรงๆเนาะ รถเกี่ยวนั่นเลย ใส่กันทีนี่14-15 ตักครับดินแห้งๆอ่ะ บางทีก็ผสมตมไปด้วยครับผสมขี้ตมไปด้วย ดำทียกล้อ ไปเลยครับโอ้คันหนึ่งไปจอดแล้วไม่ไหวแล้วมั้งป๋าจะไปจอดแล้ววะ โอ้ป๋ายังไม่จอดเลยครับ เดี๋ยวมีคันหนึ่งไปจอดแล้ว สงสัยน้ำมันจะหมดแล้วมั้ง hitachi ก็ใช้ดีครับ ตัวใหญ่ดีนะ ดูรูปร่างครับ กระจกข้างหัวเก๋งฝั่งขวามือนี่ เต็มดีครับคล้ายๆกันครับรูปลักษณ์ มาดูความเปรียบเทียบครับ หัวเก๋งคล้ายๆกันครับโกบิโก้ครับ โอ้ไปจอดแล้วครับ มันวิ่งกันไม่ทันครับ มันรอกันนานครับก็เลยพากันจอดแล้วมั้ง โกเบนี่เป็นรถที่ รวดเร็วทันใจนะ hitachi ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับ นี่ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็จะขอลาไปด้วย hitachi ครับ ZX 210 ครับ กับโกเบโก SK 200 รุ่น 10 เหมือนกัน hitachi นี่ไม่มั่นใจครับว่ารุ่นไหนนะพี่น้องใครรู้ก็คอมเมนต์มาครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ